มาแล้วครับ ขบวน 531 นะครับ กำลังจะวิ่งผ่านสถานีบ้านแฮด ตี 5:20 นะครับ มาก่อน 133 นะครับ 133 น่ากำลังจะเข้าเมืองพลนะครับ ไม่ค่อยเห็นรถแก๊สมาเวลานี้นะครับ ส่วนมากจะมาดึกนะครับ 531 5 ทุ่มเที่ยงคืนเลยประมาณนี้ครับ วิ่งมาในทาง ล่องนะครับ ขบวน 531 สงสัยกลัว 133 จะรอทาง เลยวิ่งมาในทางล่องนะครับ